ท่าที่ 1 นอนหงาย ขาเหยียดตรง จากนั้นกระดกข้อเท้าขึ้นและลง ท่าที่ 2 นอนหงาย ขาเหยียดตรง จากนั้นค่อยๆงอเข่าขึ้นมา โดยการลากส้นเท้าเข้ามาชิดก้น ท่านี้นะคะ พยายามให้ส้นเท้าติดพื้นตลอดการเคลื่อนไหวค่ะ แล้วค่อยๆยืดขาออกกลับสู่ท่าเริ่มต้น ท่าที่ 3 นอนหงาย ขาเหยียดตรง พยายามเกร็งกล้ามเนื้อต้นขา กดด้านหลังเข่าให้ติดเตียง เกร็งค้างไว้นาน 5 วินาที แล้วคลายออก ท่าที่ 4 นอนหงาย ขาข้างที่ปกติงอขึ้นมา ให้เท้าวางติดพื้น ส่วนขาข้างที่ผ่าตัดเหยียดตรง จากนั้นเกร็งกล้ามเนื้อหน้าขาให้เข่าเหยียดตรงแล้วยกขึ้น สูงเท่ากับความสูงของขาข้างที่ปกติ ที่ตั้งงอไว้นะคะ โดยเข่าต้องเหยียดตรงตลอดช่วงการเคลื่อนไหว แล้วค่อยๆวางขาลงช้าๆกลับสู่ท่าเริ่มต้น ท่านี้จะเน้นที่เกร็งกล้ามเนื้อหน้าขานะคะ ท่าที่ 5 นอนตะแคงขาเหยียดตรง ให้ขาข้างที่ต้องการออกกำลังกายอยู่ด้านบน จากนั้นกางขาขึ้น โดยขาจะต้องเหยียดตรงตลอดช่วงของการกางขา แล้วยกขากลับสู่ท่าเริ่มต้น ท่าที่ 6 นอนหงาย ใช้หมอนวางใต้เข่าข้างที่ผ่าตัด จากนั้นเกร็งกล้ามเนื้อหน้าขา ยกปลายเท้าขึ้น ให้เข่าเหยียดตรงนะคะ เกร็งค้างไว้ 5 วินาทีค่ะ แล้วค่อยวางขาสู่ท่าเริ่มต้น
ท่าที่ 7 นั่งบนเก้าอี้ แล้วค่อยๆเหยียดขาข้างที่ต้องการออกกำลังกาย ให้เข่าเหยียดตรงมากที่สุดเท่าที่ทำได้ ทำค้างไว้ 5 วินาที แล้ววางขาลงสู่ท่าเริ่มต้น ท่าที่ 8 ให้ผู้ป่วยยืนจับพนักเก้าอี้ที่มั่นคง แล้วงอขาข้างที่ผ่าตัดขึ้นเข้าหาก้น ให้งอเข่าเท่าที่จะทำได้ แล้ววางขาลงกลับสู่ท่าเริ่มต้น
ท่าที่ 9 ให้ผู้ป่วยนั่งบนเก้าอี้ แล้วใช้ขาข้างปกติวางอยู่ด้านหน้าขาข้างที่ผ่าตัด จากนั้นใช้ขาข้างที่ปกติ ดันขาข้างที่ผ่าตัดไปด้านหลัง ให้เข่าข้างที่ผ่าตัดงอไปด้านหลังให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ งอขาค้างไว้ 5 วินาที แล้วคลายออก จากนั้นนำขาเข้าสู่ท่าเริ่มต้น ท่าที่ 10 นั่งบนเตียง ขาข้างปกติวางที่พื้น ส่วนขาข้างที่ผ่าตัดวางบนเตียง เหยียดขาตรง ค่อยๆโน้มตัวไปข้างหน้า พยายามให้ปลายนิ้วมือแตะที่ปลายนิ้วเท้าให้ได้มากที่สุด ทำค้างไว้ 10 วินาที จากนั้นเคลื่อนกลับสู่ท่าเริ่มต้น
ท่าออกกำลังกายแต่ละท่าจำนวนครั้งขึ้นอยู่กับอาการของคนไข้ และตามคำแนะนำของนักกายภาพบำบัดค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ปราณธรการแพทย์ สวัสดีค่ะ